สวัสดีค่ะ ชื่อเอิร์นนะคะศศิรัตน์วราชุนค่ะ หรือว่าเรียกว่า Kumfaii ก็ได้ค่ะ ตอนนี้อยู่มเกษตรค่ะ อยู่ เอ๊ะมเกอ๋อใช่ อยู่มเกษตรบางเขนค่ะ อยู่ปี 4 แล้วค่ะ อยู่คณะอุตสาหกรรมเกษตรสาขา Food Science and Technology ค่ะ นิยามน่าจะแบบว่าเป็นคนแบบ สดใสร่าเริงยิ้มไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คติประจำใจ น่าจะแบบว่า no pain no gain ค่ะ แบบว่าชอบเป็นคนชอบแบบว่าลองทุกอย่างถึงจะแบบมีเขาเรียกอะไรมีอุปสรรคอะไรก็แบบลองไปเถอะอะไรอย่างนี้ ตอนเด็กตอนเด็กจริงๆแรกสุดเลยเป็นคนแบบว่าแอบเงียบนิดหน่อยแต่ว่าแบบเป็นสายกิจกรรมแต่ว่าไม่ค่อยได้ชอบคุยกับเพื่อนเท่าไหร่แต่ว่าก็แบบเป็นสายกิจกรรมก็เลยมีงงไหม <laughs> แบบมีเพื่อนแต่ว่าไม่ค่อยเขาเรียกอะไรเป็นคนคอยตามเพื่อนส่วนใหญ่ตอนเด็กๆแบบว่าเพื่อนอะไรก็แบบอ๋อดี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 อะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่ค่ะ ผลงานก็ตอนแรกจะเริ่มจากมีคนชวนไปแบบว่าถ่ายโฆษณาอะไรค่ะแต่ว่าไม่ได้ on air กับทีวีแต่ว่าเป็นโฆษณาแบบว่าเหมือนเขาส่งไปแข่งกับ อะไรสักอย่างในบริษัทอีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีคนจ้างแบบนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในค่ายเพลงไทยไอเรคคอร์ดค่ะก็มีเพลงซิงเกิลของตัวเองเพลงแรกเพิ่งปล่อยเมื่อวันที่16เองค่ะเพลงชื่อว่าเพื่อนพอค่ะ ก็จุดเริ่มต้นน่าจะเริ่มจากคือทางค่ายมี กิจกรรมให้ส่งประกวด cover เพลงค่ะแล้วเอิญก็ได้รางวัลชนะอะไรอย่างนี้ก็เลย ได้เข้าไปร่วมในค่ายเพลงค่ะ เอาจริงๆคนที่รู้จักเอิญมากขึ้นน่าจะมาจาก TikTok ค่ะใช่ใน TikTok คือน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ แบบแจ้งเกิดก็ได้ <laughs> แบบมีคนรู้จักมากขึ้นคนเริ่มมาตามใน IG แล้วก็เริ่มมีงานเข้าอะไรอย่างนี้มากขึ้นด้วยค่ะเริ่มจากเต้นเลยค่ะแบบว่าทำคอนเทนต์ตามแบบใน TikTok เขาทำอะไรกันก็อ่ะลองเต้นดูลองแบบว่า ทำหน้าทำตาอะไรอย่างนี้ดูก็ มีบางคลิปที่แบบว่า ปังก็เลยมีคนรู้จักค่ะส่วนใหญ่ก็เต้นอยู่แบบเต้นใน TikTok เฉยๆค่ะแต่ว่าก็มีการเต้นก็แบบอย่างเต้นลีดอะไรเงี้ยค่ะก็ มีเต้นบ้าง <laughs> <laughs> ปกติชอบนอน <laughs> แบบส่วนใหญ่ <laughs> ถ้างานอดิเรกส่วนใหญ่ชอบทำขนมค่ะ เพราะว่าแบบ เป็นคนชอบทำเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบชอบลองทำขนมทำอาหาร ถ้าว่างๆก็พยายามแบบส่วนใหญ่ชอบเปิดเขาเลยเปิดใน Facebook แล้วเจอแบบเพจทำอาหารแล้วแบบเฮ้ยอันนี้น่าสนใจก็จะ save ไว้แล้วก็มาลองทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ passion จะประมาณนี้ ก็นั่งเมาส์เฉยๆไม่มีอะไรเลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติไปก็จะชอบออกไปเที่ยวกับเพื่อนแบบคาเฟ่อะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะแบบออกไปถ่ายรูปมากกว่า ถ้าเป็นการแต่งตัวของเอิญก็ส่วนใหญ่จะ คือแล้วแต่อารมณ์แต่ละวันค่ะสมมติวันเนี้ยแบบอยากแบบแมนแมนหน่อยก็จะแบบอ่ะเสื้อ oversize กางเกงแต่ว่าทุกการแต่งตัวของเอิญจะต้องมี prop ค่ะอย่างเช่นแบบกำไลแหวนตุ้มหูเยอะๆมีอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นคนชอบติดแบบ accessory เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเพื่อนเพื่อนบอกว่าจะใส่อะไรเยอะแยะคือนี่รู้สึกว่าแบบมั่นใจเวลาใส่เยอะๆมันรู้สึกแบบ cool อะ <laughs> จริงค่ะ อืมส่วนใหญ่จะดูแลตัวเองแบบว่า กินน้ำเยอะๆค่ะส่วนใหญ่เลยเพราะแล้วก็กินผลไม้จะดูแลแค่เนี้ยค่ะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> เป็นคน ชอบคิดเขาเรียกอะไรคิดคำศัพท์ของตัวเองคือไม่ใช่คำศัพท์ของตัวเองคือจะมีเป็นคนที่มีคำศัพท์ของตัวเองที่คนอื่นจะไม่ค่อยรู้เรื่องแต่กลุ่มเพื่อนจะรู้เรื่องเลยค่ะอย่างเช่นแบบปัลเลอร์ปัตเตอร์อันเนี้ยมันก็เป็นคำศัพท์ธรรมดาซึ่งบางคนก็แบบอะไรนะพูดอะไรนะหรือว่าถ้าพูดคำว่า พรุ่งนี้ของพรุ่งนี้เนี่ยค่ะมันคืออะไรนะคะมาลืนคือหนูจะไม่รู้ว่ามาลืนแปลว่าอะไรแต่หนูจะรู้ว่าพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้คือแบบ คือหนูแบบเหมือนคิดในหัวว่ามันคือพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้ ประมาณนี้ค่ะคือแบบจะเป็นคำที่หนูใช้เองโดยที่ถึงคนอื่นมาบอกว่ามันคือมาลืนนะหนูก็ไม่รู้มาลืนคืออะไรไม่รู้ก็จะใช้คำนี้อยู่ดี ก็จะเป็นผ้าเน่าค่ะ มันจะเป็นของรักตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนคือมันมีความรู้สึกแบบเราอยู่กับมันแล้วเราฟินมากเลยเรารู้สึกยังไงไม่รู้ว่ามันรู้สึกรักที่สุดเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเอามาแบบเหมือนเอามาก็เอามานอนกอดทุกวันเลยนะ <laughs> ยังใช้ตั้งแต่แบบอนุบาลจนถึงตอนนี้ก็แต่ยังมีสภาพดีอยู่นะคะ น่าจะเป็น ความแบบ อ่องๆงงๆแต่ว่าก็แบบเหมือนแจกความสดใสให้ทุกคนอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นเสน่ห์ที่สุดแล้ว ฉายาจริงๆตอนแรกสุดจะไม่ใช่ Kumfaii ค่ะจะเป็นเอิญเป็ดเพราะว่าเอิญนะชอบเป็ดเพื่อนก็จะเรียกว่าเอิญเป็ดเพราะว่า ในระดับชั้นในมัธยมอะค่ะจะมีเอิญ3เอิญเอิญคนนึงจะเป็นเอิญธรรมดาเอิญอีก2คนจะเป็นเอิญนี้กับอีกเอิญนึงซึ่งเอิญอีกเอิญนึงอะพ่อชื่อไก่ก็เลยเรียกว่าเอิญไก่ส่วนเอิญชอบเป็ดก็เลยเรียกว่าเอิญเป็ดจริงๆมันคือเป็นมาฉายาจากอย่างนี้เลยค่ะ อยากเป็นแม่ค้าค่ะ แม่ค้าแบบรถเข็นเลยอะรู้สึกแบบชอบเห็นคนพลุกพล่านหน้าร้านอะรู้สึกแบบตื่นเต้นเพราะว่าเอิญอะเคยขายแบบเกษตรแฟร์อย่างเงี้ยค่ะอย่างปีที่แล้วขายเกษตรแฟร์ก็คือมีความสุขมากเวลาแบบมีลูกค้าเดินผ่านแล้วก็แบบเอ๊ะนี่คืออะไรนะแบบเข้ามาสนใจอะไรเงี้ยรู้สึกแบบรู้สึกดีมาก ตอนนี้นะติดคำว่างงหรือว่าแบบหนึ่งแมทช์อะไรเงี้ย จะชอบติดคำว่างงคือถึงหนูไม่ได้งงแต่หนูก็แบบอะไรงงงงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ผลงานนะคะตอนนี้ก็จะมีเพลงเป็นซิงเกิลของเอิญเองชื่อว่าเพลงเพื่อนพอค่ะจากค่ายเพลงไทยไอเรคคอร์ดค่ะก็ฝากไปติดตามได้ทั้ง YouTube JOOX Spotify iTunes แล้วก็ Line Melody อะไรเงี้ยค่ะสามารถไปติดตามได้แล้วก็ช่องทางการติดตามทาง YouTube ก็จะเป็นช่องเพลงไทยไอเรคคอร์ดค่ะหรือว่าช่องของเอิญเองก็จะชื่อว่า Kumfaii ก็ KUMFAIII ค่ะก็ มีอะไรอีกนะมี IG ก็จะชื่อวัชราค่ะเอิญไม่ได้ชื่อจริงไม่ได้ชื่อวัชรานะคะแต่ว่าเอามาตั้งเฉยๆว่าวัชราแล้วก็ TikTok ชื่อว่า Kumfaii เหมือนกันค่ะแล้วก็ อ๋อฝากเอิญเป็น VJ อยู่ในแอป Kitty Live ด้วยนะคะก็ไปติดตามได้ค่ะ